รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้รายการของเรานะคะพามาที่อำเภอหนองมะโมงจังหวัดชัยนาทค่ะจากที่คุณผู้ชมได้เห็นนี้ค่ะนี่คือแปลงการเกษตรที่อุดมสมบูรณ์มากๆค่ะแต่คุณผู้ชมเชื่อไหมคะว่าสี่ปีก่อนหน้านี้ค่ะที่นี่เคยเป็นที่แห้งแล้งไม่มีน้ำนะคะซึ่งความสำเร็จกว่าจะมาเป็นพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์แบบนี้ค่ะพวกเขาได้น้อมนำศาสตร์พระราชามาใช้แต่จะเป็นศาสตร์ด้านใดนั้นไปติดตามรายละเอียดกันค่ะ
สวัสดีครับผมนายธรากรตั้งจินดาวัฒน์นะครับแล้วก็เป็นในส่วนของผู้จัดการฝั่งไร่ของไร่กาลครั้งหนึ่งชัยนาทนะครับผม วันนี้เราจะมาแนะนำให้รู้จักว่าไร่กาลครั้งหนึ่งเนี่ยทำไมถึงชื่อไร่นี้นะครับเดิมทีที่เนี่ยครับมีความอุดมสมบูรณ์ค่อนข้างมากนะครับ ทั้งในดินนะครับทั้งผืนป่าทั้งสัตว์ต่างๆมากมายแต่เมื่อเวลาเปลี่ยนไปนะครับก็ทำให้ในส่วนของที่นี่ หายไปหลายๆอย่างนะครับในเรื่องของความ ชุ่มชื้นนะครับแล้วก็ที่นี่ก็เป็นในนอกเขตชลประทานด้วยมันก็เลยทำให้ที่นี่ค่อนข้างจะแห้งแล้ง คราวนี้จุดประสงค์ของเจ้าของก็เลยต้องการที่จะพลิกฟื้นที่นี่ครับให้มีทั้งงานให้มีทั้งเรื่องของการท่องเที่ยวและก็การเพาะปลูกนะครับนั่นคือเหตุผลที่ทำให้ที่นี่ชื่อว่าไร่กาละครั้งหนึ่งครับผมครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูนะครับว่าที่นี่ปลูกอะไรบ้างนะครับโดยเพราะว่าที่นี่มีทั้งในส่วนของการเพาะปลูกในโรงเรือนและก็นอกโรงเรือน ครับต่อไปเราจะเข้าไปดูในส่วนของทางโรงเมลอนนะครับเพราะตรงนี้จะเป็นในส่วนของการเพาะปลูกโรงเรือนนะครับ นะครับในส่วนของตรงนี้ก็จะมีในส่วนของเมลอนสามสายพันธุ์นะครับที่เราปลูกนะครับ มีอินทนนท์นะครับมีซากามินะครับ อันนี้เราจะใช้ในส่วนของระบบการให้น้ำให้ปุ๋ยทางสายยางนะครับเป็นการตั้งเวลา นะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของคนงานเข้ามาดูในเรื่องของการถอนหญ้านะครับดูเรื่องของระบบน้ำว่าการให้น้ำเนี่ยเป็นยังไงบ้าง นะครับ ก็สองสายพันธุ์นี้ก็จะเป็นที่นิยมด้วยครับแล้วก็สายพันธุ์ของญี่ปุ่นเนี่ยมันจะเป็นสายพันธุ์ที่เขาเรียกว่าทรงสวย นะครับรสชาติความกรอบครับผม ก็ในส่วนของจริงๆเราอยากจะยกระดับในส่วนของพื้นที่ด้วยครับเพราะว่าด้วยความที่หนึ่งเราเป็นนอกเขตชนด้วยนะครับเราจะพยายามทำยังไงก็ได้ให้ปลูกพืชโดยใช้น้ำน้อยที่สุดแล้วก็ให้คุณภาพที่สุดเพราะว่าที่นี่จุดประสงค์ต้องการให้เป็นแหล่งเรียนรู้ครับว่าถ้าที่นี่ทำได้ที่อื่นทำได้แน่นอนนะครับ ครับผม อันนี้ก็จะมีการปลูกนะครับแยกกันไปนะครับแล้วก็มีการมาเตือนตรวจ นะครับ อันนี้เมื่อวานเพิ่งจะมีการติดกิฟต์นะครับแล้วก็ มีการพันยอดนะครับผม ตอนนี้มะเขือเทศเราจะมีโรงที่ปลูกอยู่หลักๆสามโรงนะครับผมแล้วก็ช่วงที่ก่อนหน้าร้อนเนี่ยอุณหภูมิอ่ะมันดีไม่ร้อนเท่าไหร่นะครับผลผลิตเคยมากสุดก็คือโรงละประมาณสามร้อยกิโล ต่อหนึ่งเดือน นะครับแล้วก็กิโลที่เนี่ยมันเป็นผลอ่าเขาเรียกว่ามะเขือเทศทานสดมีสองสายพันธุ์มีซาลาริโนกับกูรามิ นะครับซึ่งเป็นเป็น ในส่วนของที่ทางตลาด top market อะไรพวกนี้ต้องการนะครับก็เลยทำให้ในส่วนของตรงนี้จะมีหน้าฟาร์มรับซื้อไปกระจายต่อด้วยนะครับของเรามีทั้งในโรงเรือนและนอกโรงเรือนนะครับถ้าในโรงเรือนก็จะมีเมลอนนะครับตอนนี้เรากำลังจะเริ่มปลูกแตงกวาถั่วในส่วนของปลอดสารด้วยในโรงเรือนนะครับแล้วก็นอกโรงเรือนเราก็จะมีในส่วนของฝรั่งหงเปาซือฝรั่งไซแดงนะครับแล้วก็มีอินทผลัมนะครับแล้วก็มีพันธุ์ไม่ว่าจะเป็นมะม่วงมะพร้าวนะครับเพราะว่าหลักๆเราปลูกเพื่อที่จะไปเน้นใช้ในคาเฟ่ของเราเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมในส่วนของโรงมะเขือเทศตัวที่เป็นตัว signature ของเรานะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในส่วนของโรงมะเขือเทศนะครับอันนี้จะเป็นพันธุ์ซาลาริโนนะครับของฮอลแลนด์นะครับผมเดี๋ยวเชิญเข้าไปข้างในเลยครับ วันนี้เราจะไปดูนะครับว่าในส่วนของ ตัวซาลาริโนนี่หน้าตาเป็นยังไงนะครับผมแล้วมาปลูกในเขตร้อนเป็นยังไงบ้างอ่าวันนี้เราเจอพี่แอนอยู่เลยครับพี่แอนจะเป็นในส่วนของดูแลในส่วนของโรงเรือน สวัสดีครับพี่แอน
ดีค่ะ
ครับ เดี๋ยวจะไม่ขอสัมภาษณ์นิดนึงพี่ ว่าอ่าเดิมทีพี่แอนทำงานที่ไหนมาก่อนครับพี่
อ๋อ อันนี้พี่เป็นคนในพื้นที่
คนในพื้นที่
ปกติจะทำไร่เลี้ยงงัวอะไรอย่างงี้จ้ะตามบ้านๆแล้วนี่แหละ
ครับผม ครับแล้วพอมาดูแลในส่วนของสวนเป็นยังไงบ้างครับพี่
ก็รู้สึกดีแต่ว่าการทำในโรงเรือนนี่คือมันยากกว่าด้านนอก จ้ะ
มันยากยังไงพี่ต้องถามก่อน
เพราะว่า ก็เหมือนภูมิอากาศข้างในมันร้อนนะจ้ะไม่เหมือนด้านนอก
อ่า แล้วก็สายพันธุ์ด้วยเนาะพี่เนาะ
ใช่ มันเป็นสายพันธุ์นำเข้าด้วยอะค่ะ
สายพันธุ์ที่เราเพาะปลูกด้วย ครับผม แต่ว่าในส่วนของตรงนี้เราเคยได้ผลผลิตที่ดีมากเนาะช่วงเดือนกุมภาพันธ์
ค่ะ ช่วงเดือนกุมภา
ครับผมก็อย่าง
ช่วงนั้นยังมีอากาศเย็นอยู่
ครับผม
เรามีรายได้ประจำ เป็นเดือนก็เหมือนรายจ่ายเราก็ช่วงสิ้นเดือนอยู่แล้วไงค่ะ
เจ้าของเนี่ยครับตั้งใจจริงๆเพื่อยกระดับพื้นที่นะครับทำให้ในส่วนของในชุมชนมีงานก็คือเกิดการจ้างงานคนในชุมชนก่อนนะครับก็ทั้งๆที่การจ้างงานคนในชุมชนเนี่ยจะต่างกับการจ้างงานแบบมืออาชีพมานะ คือหนึ่งเราต้องมาปูพื้นให้เขาหมด เขาต้องมาเรียนรู้หนึ่ง สอง สามหมดซึ่งถามว่ายากไหมยากยากกว่าเยอะแต่เจ้าของปณิธานว่าถ้าทำต้องทำให้พื้นที่ดีก่อนเขาก็เลยมีการจ้างงานเฉพาะคนในชุมชนก่อนครับแล้วก็เอานักวิชาการนะครับแล้วก็เอาความรู้เข้ามาค่อยๆเติมค่อยๆเติมเพื่อให้เราเรียนรู้ไปกับมัน เทคโนโลยีทุกอย่างเพื่อลดเวลาการทำงานครับมะเขือเทศที่เรามาปลูกมีพันธุ์อยู่สองสายพันธุ์หลักๆนะครับคือซาลาริโนนะครับพันธุ์สีแดงของฮอลแลนด์แล้วก็กูรามิสีเขียวนะครับที่เขาเรียกกันว่ามะเขือเทศองุ่น นะครับสายพันธุ์พวกนี้จะเป็นสายพันธุ์ที่เน้นกินสดทานสดมากกว่าฉะนั้นในส่วนของ มูลค่าพวกนี้จะเป็นในแนวของผลไม้เป็นหลัก นะครับเวลาเขาเอาไปปุ๊บเขาจะไปเน้นเรื่องของการขายเป็นแพคเกจจิ้งทานสด ซึ่งทำให้คนที่ไม่ชอบมะเขือเทศอะครับหรือเด็กๆอะครับส่วนใหญ่มะเขือเทศมันจะมี รสสัมผัสที่ปุ๊บเด็กจะไม่เอาเลยแต่กลับว่าอันนี้คือเด็กทานได้แล้วก็เป็นการเปิดใจให้เด็กทานได้เยอะขึ้นครับนี่คือเหตุผลที่ทำให้ในส่วนของตรงนี้ถ้าเราสามารถ เพิ่มในส่วนของตลาดได้แน่นอนเนี่ยตอนนี้เริ่มไปในส่วนของการผลักดันในพื้นที่แล้วครับที่มีโรงเรือนในการเพาะปลูกครับผม อันนี้เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของนอกโรงเรือนนะครับจะเป็นฝรั่งหงเปาซือนะครับครับผมครับเดี๋ยวเชิญตามเข้ามาเลยครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูในส่วนของสวนฝรั่งนะครับผมอันนี้จะเป็นในส่วนของฝรั่งหงเป่าซือนะครับก็คือฝรั่งไส้แดงนะครับ ในส่วนนี้ก็มีในส่วนของการขึ้นลานไว้ให้เขาแล้วก็มีเรื่องของระบบการเปิดน้ำนะครับ นะครับ มีการให้น้ำนะครับแล้วก็มีในเรื่องของการทำสัญลักษณ์ มีการห่อหลายรูปแบบนะครับอันนี้ก็จะมีเรื่องของว่าติดไว้อีกกี่วันเราจะเก็บเกี่ยวนะครับเนี่ยเราก็มาตรวจสอบดูผลด้วยนะครับแล้วก็มีเป็นถุงแบบปิดเลยนะครับฉะนั้นที่นี่เราจะใช้หลายๆแบบเพื่อให้ เป็นการเรียนรู้ว่าใช้แบบนี้เป็นยังไงใช้แบบนี้เป็นยังไงนะครับ การเป็น smart farm หมายถึงว่าลดขั้นตอนเวลาครับลดขั้นตอนเวลาเรื่องของหนึ่งการให้น้ำนะครับหรือบางทีในส่วนบางส่วนนี้เราสามารถให้ปุ๋ยเข้าไปกับน้ำได้เลยเพื่อลดต้นทุนเวลาตรงนี้นะครับเพื่อให้คนสามารถไปทำอย่างอื่นแทนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดูแลนะครับหรือขยายกิ่งพันธุ์อะไรพวกนี้ครับผมจริงๆ smart farm นี้รวมทุกอย่างครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการใช้โซลาร์เซลล์นะครับเพราะว่าอันนี้มันจะรวมศาสตร์ทั้งหมดคืออะไรก็ได้เพื่อลดต้นทุนเรา อะไรก็ได้เพื่อที่สามารถทำให้ การทำงานมันง่ายขึ้นลดขั้นตอนนะครับเพื่อให้ว่าเราจะสามารถจัดสรรเวลาไปทำงานอย่างอื่นได้เพิ่มขึ้นเป็นเรื่องของการดูแลรักษานะครับก็คือ อะไรที่ปลูกยากอะไรที่ทำผลผลิตยากตลาดต้องการเราก็จะสามารถทำในส่วนของราคาได้ จริงๆแล้วอะครับทางเจ้าของอะครับคุณการศินีอะครับเขาต้องการต้องการที่จะแบบให้ในส่วนของไร่กันละครั้งหนึ่งอะครับเป็นแหล่งเรียนรู้นะครับต้องการยกระดับในส่วนของอาชีพเกษตร เพราะว่าสมัยนี้ครับเด็กใหม่ๆอะครับถ้าเห็นแบบทางพ่อแม่ทำมาเกษตรมา เขาก็ไม่เอาละเขารู้แล้วมันยากนะครับฉะนั้นถ้าเกิดเราสามารถทำตรงนี้เป็นแหล่งเรียนรู้ ทำให้มันเป็นครัวของทางประเทศเราได้นะครับมันก็จะเปิดการท่องเที่ยวแบบใหม่เข้ากับทางเขตชัยนาท เพราะว่ามันสำคัญมากคือ มาท่องเที่ยวเกษตรนะครับมันอยู่กับธรรมชาติเด็กที่สามารถมาเรียนรู้กับเกษตรได้ครับเขาจะเป็นเด็กใจเย็น ฉะนั้นมันจะเป็นภาพรวมของการปูพื้นฐานของสังคมเราเลยถ้าเกิดเขาได้มีโอกาสมาสัมผัสนะครับก็อยากให้ พี่ๆน้องๆมาเที่ยวกันนะครับมาเห็นพื้นที่กันมาเห็นว่า จริงๆอยากใช้คำว่าอิสราเอลไทยแลนด์เลย ว่านอกเขตชลประทานเนี้ยเรายังทำได้ฉะนั้นถ้าคุณมีพื้นที่ที่อุดมสมบูรณ์ฝ่านี้คุณน่าจะทำได้ดีกว่าเรานะครับอยากให้เป็นต้นแบบอยากให้เป็นจุดเริ่มต้นของการทำงานครับความแตกต่างของเราใช่ไหมครับความแตกต่างของเราคือหนึ่งเราอยู่ในพื้นที่ที่ค่อนข้างเขาเรียกว่าจุดหลักๆเลยคือหนึ่งขาดน้ำ นะครับ จุดที่สองก็คือเรื่องของความแห้งส่วนของความไกลหลายๆอย่างที่เป็นองค์ประกอบที่เขามองว่าถ้าเขาจะทำธุรกิจยากที่จะมาเริ่มที่นี่ แต่เจ้าของเริ่มที่จะทำที่นี่เพราะว่า ต้องการพัฒนาพื้นที่ของของที่เนี่ยครับ ตามแนวศาสตร์ของพระราชาให้เห็นว่าเนี่ยเราสามารถทำในพื้นที่ที่เรามีนะพื้นที่ที่มันแห้งนะและทำได้เพื่อเป็นต้นแบบหรืออย่างน้อยก็เป็น จุดเล็กๆเพื่อจุดประกายครับให้เด็กรุ่นใหม่เริ่มทำกัน จริงๆทางเจ้าของครับคุณการศินีครับเน้นเลยครับเรื่องเกี่ยวกับการใช้ศาสตร์ของพระราชาไม่ว่าจะเรื่องของความพอเพียงนะครับไม่ว่าในเรื่องของการเขาเรียกว่าทำให้สมบูรณ์ตั้งแต่ต้นทางก็คือทำให้มีน้ำที่ไหนมีน้ำที่นั่นก็จะมีต้นไม้ที่ไหนมีต้นไม้ก็จะมีอาหารนะครับ ก็คือสามารถทำให้มันสามารถส่งต่อได้ นะครับเมื่อมันมีความอุดมสมบูรณ์เกิดขึ้นมันก็จะมีในเรื่องเกี่ยวกับ งานมีเรื่องเกี่ยวกับอาชีพฉะนั้นจริงๆในเรื่องของศาสตร์พระราชาที่ที่นี่แนะนำก็คือเน้นเลยก็คือ ทำยังไงให้พึ่งพาตนเองให้ได้ นะครับซึ่งจริงๆยาก แต่แกบอกทำได้ เอ่อเราเห็นในเรื่องเกี่ยวกับ เขาเรียกว่าหนึ่งคนในพื้นที่ไม่ต้องไปหางานนอกพื้นที่ นะครับก็คือเกิดเงินหมุนสะพัดในในในท้องถิ่นเลยนะครับแล้วก็ในเกิดในเรื่องเกี่ยวกับการพึ่งพาตนเองในหลายๆทางการแลกเปลี่ยนความรู้กันเพราะว่าบางบางส่วนของเราเราทำได้ระดับหนึ่งเราก็ให้กับคนที่ยังไม่ได้เราไม่รู้เราก็ไปเอาจากเขามาฉะนั้นมันก็เกิดการแลกเปลี่ยนจาก เขาเรียกอะไรครับ การให้ใจในการที่จะแนะนำกัน ฉะนั้นในส่วนของภาคเกษตรจริงๆถ้าเกิดเราใช้ศาสตร์นี้จริงๆอะครับ ในอนาคตการใช้ปุ๋ยซึ่งเขาเรียกว่าปุ๋ยเคมีจะลดลงซึ่งจริงๆทุกคนรู้อยู่แล้วว่าปุ๋ยเคมีมีมีผลอะไรแต่ทุกวันนี้เราต้องใช้ปุ๋ยเคมีเพราะอะไร ซึ่งจริงๆเราทำปุ๋ยปุ๋ยคอกปุ๋ยอะไรได้หมด นะครับ จริงๆในสี่ปีที่ผ่านมาเราเริ่มต้นจากฝั่งโรงเรือนก่อนเป็นหลักนะครับเราเริ่มต้นจากการเพาะปลูกในโรงเรือนแล้วก็เพาะปลูกสายพันธุ์ต่างๆเริ่มตั้งแต่ยังไม่มีการปรับพื้นที่ เริ่มในเรื่องเกี่ยวกับการจ้างงานเพราะว่าจริงๆเราใช้แรงงานในพื้นที่ทั้งหมด นะครับมาปรับมาปรุงดินมานำในส่วนของการขุดบ่อบาดาล นะครับฉะนั้นในส่วนของตรงนี้เกิดการเขาเรียกกระจายรายได้ในพื้นที่นะครับผมแล้วก็ในส่วนของความสำเร็จจริงๆแล้วถ้าที่นี่นับน่าจะเป็นเรื่องของการเริ่มเพาะปลูก เราเริ่มมีสายพันธุ์ต่างๆมาเพาะปลูกแม้บางอย่างมันจะปลูกยังไม่ออกผลแต่เรารู้แล้วว่าปลูกได้ปลูกรอดครับฉะนั้นมันน่าจะเป็นเรื่องของการที่จะเป็นแหล่งเรียนรู้ที่ทำให้คน คนได้เริ่มมองใหม่เริ่มเปลี่ยนใหม่ว่าโหที่แห้งแล้งทำไม่ได้ เปลี่ยนมุมมองเขานะครับแล้วก็เป็นจุดเริ่มต้นของเด็กที่จะหันมามองภาคเกษตรเพิ่มขึ้นครับ ในส่วนของ คาเฟ่ครับของเรานะครับมีการนำสินค้านะครับจากในสวนของเราทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นผักผลไม้ทุกอย่างนะครับไปเพิ่มมูลค่าจากการแปรรูปนะครับทำเมนูพิเศษนะครับเพื่อให้เกิดการท่องเที่ยวเข้ามานะครับแล้วก็ในส่วนของการเพาะปลูกที่นี่เราก็จะเน้นในเรื่องเกี่ยวกับการ เขาเรียกว่าเกษตรปลอดสาร นะครับเพื่อที่จะทำให้คนที่เข้ามาปุ๊บสามารถทานได้แบบสบายใจขึ้นครับผมครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าในฝั่งในส่วนของฝั่งคาเฟ่มีอะไรบ้างนะครับครับ อันนี้เราจะมาดูในส่วนของผลผลิตภายในสวนนะครับ ที่เราจะมาแปรรูปนะครับ แล้วก็ใช้ในส่วนของการปรุงอาหารทำอาหารให้ ในส่วนของผลผลิตก็จะมีตั้งแต่มะม่วงนะครับ ชมพู่นะครับ ฝรั่งนะครับ นี่ครับมะนาวโฮมัมเบอรี่นะครับผมแล้วก็ผักต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นมะนาวนะครับมะเขือเปราะพวกนี้เราปลูกเองทั้งหมดเลยนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของการแปรรูปแล้วก็เรื่องของอาหาร คราวนี้เดี๋ยวจะให้ทางพี่เปียแนะนำในส่วนของเครื่องดื่มนะครับ ว่ามีอะไรบ้างครับผม ครับ
ค่ะก็ในส่วนของเครื่องดื่มนะคะ ส่วนแก้วนี้จะเป็นหม่อนกับมะม่วงหาวและมะนาวโฮซึ่งเราจะมา mix กัน แล้วส่วนตัวนี้ ตัวนี้ก็จะเป็นผักเคลผักเคลซึ่งเราเป็นผักที่ว่าเป็นราชินีของผัก ซึ่งเราก็จะเอามาปั่นเป็นนะเป็นเพื่อสุขภาพ ส่วนตัวนี้เป็นฝรั่งฝรั่งของแต่ทางไร่เราเป็นฝรั่งหงเป่าสือ ซึ่งเราก็เอามาปั่นแล้วก็ผสมกับหม่อนเล็กน้อย เพื่อเพิ่มรสชาติของของอาหารของน้ำ ส่วนตัวนี้เป็นมะม่วงเบา มะม่วงเบาปั่น ค่ะ ถ้าใครมาไร่กาละครั้งหนึ่งลองมาชิมได้นะคะ
แล้วก็จะมี
อ่า
บ้าแยม ทางนี้นะคะก็จะเป็นแยมแยมแยมเนี่ยค่ะมัมเบอรี่แยมลูกหม่อน ซึ่งเราก็จะทำเองเราไม่ใส่วัตถุกันเสียไม่ใส่สารกันบูด จ้ะแล้วก็จะเก็บไว้ในห้องเย็นนี้ปกติ
ก็จะมีนี่
ใช่ แล้วก็จะมีนี่เป็นลอยแก้วค่ะ เป็นมะม่วงหาวมะนาวโห่กับมะเขือเทศลอยแก้ว แล้วก็ตัวนี้จะเป็นมัมเบอรี่กับมะม่วงหาวมะนาวโห่ลอยแก้ว อากาศร้อนๆอันนี้จะเป็นผงแคลค่ะ เราก็ไปตากแดดก่อน แล้วก็ไปอบ แล้วก็มาปั่นอืม แล้วก็อันนี้จะเป็นแยมฝรั่งหงเป่าสือ อันนี้เราก็ไม่ใส่สารเหมือนกัน ส่วนใหญ่เราจะสกัดจากธรรมชาติล้วนๆ ถ้าอันนี้เราก็ ถ้าเสียเราก็คัดทิ้งเราทำใหม่หมด
ทุกอย่างเราจะมาจากในสวนของเราหมด
ใช่ เพราะว่าผลิตภัณฑ์ทุกอย่างที่เราทำขึ้นมาจากไร่ทั้งหมดเลย ส่วนอันนี้อาหารก็จะเป็น signature ของร้าน อันนี้จะเป็นผัดไทยกุ้งสด ผัดไทยน้ำผัดไทยก็คือเป็นสูตรของอาจารย์การคิดค้นมาเองเลยของเจ้าของที่นี่ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นผัดฉ่าปลาคัง
ทางผัดชา
แล้วก็อันนี้เป็นสามชั้นคั่วพริกเกลือ อันนี้จะเป็นแกงคั่วหอยขม
ตัวนี้จะเป็น
ส่วนใหญ่ผักอะค่ะผักที่ในเนี้ยเราจะเก็บมาใช้
จะอยู่ในนี้ของเราหมดเลย
โดยที่ทางไร่ทางพี่หนึ่งเขาจะดูแลน้องๆ เพื่อเก็บผักแล้วก็ส่งผลผลิตขึ้นมาให้เรา ใช้ในไร่อย่างเช่นเนี่ยค่ะพวกผักผกผักคงผักแคลอะไรเงี้ยพี่หนึ่งเขาจะเป็นคนทำแล้วก็ส่งมาที่ไร่ข้างบนให้เราขายบ้างทำผลผลิตบ้างแล้วก็จำหน่ายให้ลูกค้าบ้างค่ะ ครบวงจรค่ะ
ก็อย่างที่ทราบกันครับเราใช้กระบวนการเป็น อินทรีย์เป็นหลักนะครับในการเพาะปลูกแล้วก็พยายามควบคุมดูแลเหมือนกับเราทานเองทุกอย่างฉะนั้นในเรื่องของการเพาะปลูกเนี่ยเราก็จะดูให้ได้เกรดได้คุณภาพที่สุดนะครับผมอาจจะมีโรคมีแมลงบ้างแต่ว่าเราก็ควบคุมให้มันปลอดภัย
อันนี้ยังมีหนอนอยู่เลย
ทรงไม่สวยแต่ปลอดภัยแน่นอนนะครับแล้วก็ในส่วนของผลผลิตต่างๆเนี่ยครับก็ถ้าใครมาแล้วมาเยี่ยมชมมาเดินดูว่าเราเพาะปลูกกันยังไงบ้างนะครับผม
ที่ได้มาทุกอย่างตัวนี้ปลอดสารหมด เพราะว่าเราเลือกแล้วเราคัดสรรมาอย่างดี ถึงวัตถุดิบที่เราซื้อมาจากข้างนอก เราก็คัดสรรมาอย่างดี รับประกันได้มาที่นี่ ทุกอย่างสดสะอาดอร่อย มีคุณภาพค่ะ
ก็อยากจะเชิญชวนนะคะทุกๆท่านมาเยี่ยมชมไร่การทำสวนอาหารเครื่องดื่มของเราเน้นธรรมชาติล้วนๆค่ะพร้อมบรรยากาศมีโอโซนด้วยข้างนอกไม่ร้อนแน่นอนค่ะ ที่ไร่การละครั้งหนึ่งอำเภอหนองน้ำมงค่ะจังหวัดชัยนาทฝากด้วยนะคะ
สองศาสตร์พระราชาที่สำคัญที่เจ้าของสวนได้นำมาใช้นะคะ ก็คือหนึ่งเรื่องของการพึ่งตัวเอง และสองเรื่องของเศรษฐกิจพอเพียงค่ะ ที่นอกจากจะช่วยยกระดับให้เจ้าของเองนะคะ ได้มีแปลงเกษตรที่อุดมสมบูรณ์แบบนี้แล้ว ยังช่วยยกระดับให้ชุมชนเนี่ยมีรายได้เพิ่มมากขึ้นไปด้วยค่ะ ซึ่งมุกเชื่อว่านี่จะเป็นแรงบันดาลใจสำคัญให้กับคุณที่ดูอยู่นะคะ ได้นำไปปฏิบัติตามแล้วก็เริ่มต้นทำในสิ่งที่ตัวเองรักกันค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ